บอกตรงๆเลยนะครับ ว่าก่อนที่ผมจะดูตอนที่ สามของ TADC เนี่ย คือผมรู้สึกแบบว่าเฉยๆมากเลยนะครับ ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น <laughs> บอกไม่ตื่นเต้นแม่งอดนอนถึงตีห้าคือที่บอกว่าผมไม่ตื่นเต้นเนี่ยก็เพราะว่าตอนที่แล้วมันจบสวยอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยดูเหมือนว่าไม่มีอะไรมา hype เกี่ยวกับตอนนี้ได้เลยอะผมก็เลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยก็คงน่าจะเป็นตอนธรรมดาทั่วไปทั่วไปของเรื่องนี้หรอกละมั้ง
<laughs> I have, haven't I? Got sent to the cellar. I'm always taken back.
ごめん、天内。
That's not up! That's not up at all! Why aren't we going up? What the
กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MAEK TH นักพากย์เก้อและวันนี้เนี่ยเราอยู่ในคอนเทนต์ The Amazing Digital Circus ตอนที่ สาม นั่นเองครับ อย่างที่บอกกันไปต้นคลิปนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตอนที่ผมไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับที่จะได้ดู แต่ว่าหลังจากที่รับชมแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันเป็นตอนที่ผมชอบที่สุดซะงั้นน่ะคือว่าผมก็ลองโพสต์เล่นๆในชุมชนนะครับว่าชอบตอนไหนมากที่สุด ซึ่งมีคนชอบ episode นี้เนี่ยมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจาก หนึ่งหมื่นสี่พัน คะแนน โดยพล็อตเรื่องของตอนที่ สาม นี้เองเนี่ยก็เข้าใจง่ายมากๆครับ เพียงแค่เคเนี่ยให้ภารกิจนะครับ อีกแล้วให้สมาชิกคณะโรงละครนะครับเข้าไปในคฤหาสน์ผีสิงแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเมลเดนฮอลและจากนั้นเนี่ย pomni กับ Kinger นะครับก็เกิดอุบัติเหตุกันนะครับทำให้ไปอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ควรอยู่อ่ะปอรอไม่มีไอ้นี่เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้น แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยสองตัวละครนี้ก็จะคอยปรับความเข้าใจกันครับทำให้เราเนี่ยได้เห็นการเจริญเติบโตของตัวละคร และในตอนนี้เนี่ยก็ยังมี part ของ Zooble ด้วยนะครับซึ่งวัตถุดิบหลักๆนะครับที่ทำให้ตอนนี้เป็นตอนที่โคตรดีเนี่ยก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามาจากตัวละครอย่าง Kinger นั่นเอง เพราะว่าใน episode นี้เนี่ยตัวละครนี้นะครับได้เฉิดฉายอย่างมาก คือไม่ได้เฉิดฉายแบบอุปมาอุปไมยนะครับพี่แกเฉิดฉายจริงๆเลย ซึ่งในตอนที่ สาม นี้นะครับก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยความสามารถใหม่ของคนในคณะโรงละคร ยังมีเรื่องมากมายนะครับที่น่าพูดถึงมากๆใน episode นี้ และสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงหัวข้อเหล่านี้กันครับ อย่างแรกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องตอนที่ สาม เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะไม่ให้พูดถึงก็ไม่ได้ เพราะตอนนี้นะครับ TADC เนี่ยได้เข้าสู่ระบบสตรีมมิ่งระดับโลกนะครับอย่าง Netflix เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การเซ็นสัญญาครั้งนี้นะครับเป็นการเซ็นสัญญาแบบ non exclusive นะครับหรือว่าสามารถดูใน YouTube แล้วก็ Netflix ได้เลย คือว่าที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ข่าวเนี้ยมันก็มีมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ จนกระทั่งตอนที่ สามเนี่ยได้ออกอากาศนะครับทำให้ Netflix เนี่ยลงทั้ง สาม อี พี นะครับบนระบบสตรีมมิ่งซึ่งแน่นอนครับทุกคนสามารถไปดูได้แล้วนะใน Netflix แต่ว่าคำถามของหลายๆคนเนี่ยก็คือแล้วตูจะสมัคร Netflix ไปดู TADC ทำไมล่ะ ในเมื่อดูใน YouTube เนี่ยมันก็ดูได้แถมฟรีด้วย คือว่าในระบบของ YouTube และ Netflix เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของ bitrate นะครับ เกี่ยวกับความคมชัดของตัวแอนิเมชันนั่นเองสำหรับคนที่ดูใน YouTube เนี่ยก็จะดู max สุดได้แค่ สองเค เท่านั้นนะ ในขณะที่ Netflix เนี่ยจะดูสูงสุดได้ถึง สี่เค เลยทีเดียว แล้วก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าตัว Netflix เองเนี่ย bitrate ในการแสดงผลความละเอียดเนี่ยมันเยอะกว่า YouTube หลายเท่ามากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่บ้าพลังความชัดเนี่ยผมแนะนำลองสมัคร Netflix ไปดูเรื่องนี้ได้ครับ ส่วนตัวผมดูมาแล้วนะครับ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของเสียงนะ ผมรู้สึกว่าเสียงเนี่ยมันจัดเต็มกว่าตอนที่อยู่ใน YouTube มากๆเลย ก็คงน่าจะเป็นระบบที่เขาออกแบบมาสำหรับดูภาพยนตร์ในตัว Netflix เองก็ได้ครับ แล้วก็บอกก่อนนะครับ มันเสียตังค์นะครับ ยิ่ง โฟร์เค เนี่ยต้องสมัครประมาณ ห้าร้อย เลยนะ แล้วก็คำถามที่ผมเจอส่วนใหญ่นะครับสำหรับไอ้เจ้า Netflix เนี่ยก็คือทีมพากย์ไทยเนี่ยยังเป็นทีมพากย์ทีมเดียวกันกับ YouTube หรือเปล่า คำตอบคือใช่ครับผม ทีมพากย์เนี่ยก็ยังคงเป็นไม่น่าสตูดิโอเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตเนี่ยก็คือชื่อภาษาไทยนะครับ ชื่อตอนในแต่ละตอนเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับใน YouTube นะ
อันนี้นะครับ เอ่อ ขนส่งของหวานวิปโยค อันนี้มันเป็นเอ่อรถบรรทุกขนมหวานสุดอลวน
แล้วก็สำหรับเสียงพากย์ไทยในตอนนี้เนี่ยผมให้ไปสิบเต็มสิบเลยนะครับ คิดเอาอะครับซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำอะ โดยในฉากต้นเรื่องเนี่ยจะเปิดมาที่ pomni นะครับกำลังทำการกั้นหายใจอยู่ และดูเหมือนว่าหน้าของเธอเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปนะครับแจ็คเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะแต่ละตัวนะ ในแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความสามารถที่ต่างกัน อย่างเช่น Kinger เนี่ยตัวจะสามารถเรืองแสงได้ ส่วนรากาท่าเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไร คือแจ็คบอกว่าผมรากาท่าพันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะหรือมันอาจจะเป็นไปได้ว่ารากาท่านั้นสามารถสยายผมได้อะส่วนแกนเกิลเนี่ยแจ็คก็บอกว่านะครับอยู่ดีๆแมสของเธอจะสามารถหมุนเองได้ แต่ว่าพอถึงไอ้แจ็คเนี่ยครับแจ็คมันไม่บอกนะว่าความสามารถมันคืออะไร แต่ดันชี้หน้าคนดูแล้วถามแทนนะครับ เนี่ยแหละที่ที่มึงที่ที่ที่ชี้หน้าเนี่ยแหละมึงเนี่ยแหละคือมันก็เลยทำให้ผมคิดถึงไอ้คลิปทฤษฎีคนในโรงละครเป็น เอ ไอ นะผมว่าผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าบักนี่เนี่ยแหละคือ เอ ไอ อ่ะซึ่งเจ้าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่า คือก็จริงนะครับว่ามันออกมาจากปาก original แต่คุณก็รู้อะว่าแจ็คอะนะ แล้วก็มีอีกเรื่องนะครับที่ผมอยากจะพูดมากๆ คือว่าความสามารถของ Kinger เนี่ยมันค่อนข้างขัดกับบุคลิกของเขามากๆเลยนะ อย่างที่รู้กันนะครับว่า Kinger เนี่ยชอบอยู่ในความมืด มันจะทำให้เขานะครับสงบสติอารมณ์และไม่เป็นบ้า แต่ความสามารถของเขาคือการเรืองแสงทำให้มีแสงสว่างซะงั้น <laughs> ก็ก็เป็นเรื่องตลกๆที่ผมคิดขึ้นมาได้อะนะ ที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความจริงอะไรหรอกนะ แค่เป็นเรื่องราวนะครับที่ Zooble เนี่ยได้เล่าให้กับเคนฟัง โดยเธอนะครับบอกไว้ว่าเธอเนี่ยไม่ชอบร่างกายของตัวเองแบบสุดๆเลย เพราะว่าการที่เธอสามารถแยกร่างตัวเองได้เนี่ยมันเป็นปัญหาสำหรับเธอมากทำให้เธอเนี่ยรู้สึกแย่มากๆนะ ที่จริงเนี่ยเคนเนี่ยเคยให้กล่องเปลี่ยนชิ้นส่วนกับ Zooble ไปแล้วนะครับ แต่ยังไงเนี่ย Zooble ก็ลองเปลี่ยนดูแล้วนะครับ เธอก็ยังไม่ชอบอยู่ดี จากนั้นเนี่ย Zooble ก็บอกว่านะครับการผจญภัยของเคนเนี่ยไม่มีใครสักคนในโรงละครนี้ที่ชอบเลยราคาท่านะครับก็ดีเกินไปที่จะพูด แจ็คแม่งก็กวน แกนเกิลเนี่ยก็อายเกินไป Kinger เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้าเป็นบอ pomni เนี่ยก็ยังสับสนกับโลกใบนี้อยู่ทำให้ไม่มีใครนะครับกล้าบอกเคนว่าไม่ชอบการผจญภัย ในส่วนบทพูดตรงนี้เนี่ยมันทำให้ผมกลับมาคิดกับตัวเองนะครับว่า เออ เออว่ะซูเออว่ะทุกคนแม่งก็เป็นแบบนั้นนี่ว่ะสงสัย Zooble น่าจะเป็นคนเดียวที่มีสติอยู่ในโลกใบนี้นะคำพูดเหล่านี้นะครับทำให้เคนเนี่ยถึงกับเครียดนะครับแล้วก็เกิดฉากที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้น นั่นคือฉากที่เกมนี้เกิดการ glitch ขึ้นมาครับผม และในส่วนตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่มุกนะครับ แต่ว่าเป็น fact ของเนื้อเรื่องเลย ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไปต่อยอดในอนาคตได้ครับทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งในใจผมเนี่ยผม assume ไปแล้วนะครับว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบโลกทุกอย่างเนี่ยมันพังทลายหรือเปล่า หรือว่าเจ้าส่วนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไปเป็นข้อได้เปรียบของคณะโรงละครในบางสถานการณ์ก็ได้ เพราะว่าการที่เกิด glitch ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เคนะครับหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ซึ่งถ้าเกิดจะสู้กับเคเนี่ยไอ้เจ้านี่นะครับก็เป็นข้อได้เปรียบที่ดีเลยทีเดียว เรื่องต่อมานะครับก็คือความจริงของ Kinger นั่นเอง อย่างที่บอกไปนะครับว่า Kinger เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละคร เอ็ม วี พี ของตอนนี้เลยนะ เนื่องจากเขาได้เล่าความหลังเกี่ยวกับภรรยาของเขานะครับที่จากไปและกลายเป็นนามธรรม คือเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแฟนของเขาเนี่ยก็น่าจะกลายเป็นนามธรรมแหละ แต่ว่าในฉากที่เขาพูดถึงเนี่ยมันมีอารมณ์และ feeling ที่มากกว่านั้นครับ คือ Kinger เนี่ยบอกว่าปกติแล้วนะครับเขาเป็นคนที่ไม่ชอบแมลงเลย แต่ว่าพอได้อยู่กับแฟนเขาที่ชอบแมลงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปครับ เปรียบเสมือนว่าแฟนเขาเนี่ยคือแสงสว่างของเขานั่นเองครับ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป หลังจากที่เธอนะครับได้กลายเป็นนามธรรมในปราสาทที่ Kinger ได้สร้างขึ้น ในตอนนั้นเนี่ย Kinger ก็รู้แล้วนะครับว่าแฟนเขาเนี่ยได้จากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าไม่มีทางกลับคืนมาแล้วเนี่ยเขาก็ยังพยายามนะครับจะอยู่กับแฟนเขาจนถึงวินาทีสุดท้าย โดยในตอนนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าแฟนเขาในร่างนามธรรมเนี่ยจะไม่ทำร้าย Kinger นะครับ แถมยังแสดงความรู้สึกกับ Kinger ผ่านนัยน์ตาด้วย ก่อนที่หลังจากนั้นนะครับ เธอเนี่ยก็จะถูกนำลงไปในห้องโถงที่เก็บพวกนามธรรม มันทำให้ Kinger เนี่ยคิดเรื่องนี้อยู่ในใจตลอดมานะครับทำให้เขาเนี่ยอยากอยู่ในที่มืดนะครับเพื่อระลึกถึงเวลานั้นอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาที่แย่มากๆ แต่ว่านั่นก็เป็นเวลาสุดท้ายที่เขาได้อยู่กับแฟนครับ มันเป็นเหตุผลนะครับที่เวลาเขาอยู่ในโลกภายนอกเนี่ยเขาจะดูบ้าๆบอๆแต่เวลาเขาได้อยู่ในความมืดเนี่ยมันทำให้เขาสงบสติอารมณ์ได้ครับ นอกเหนือจากนี้นะครับในตอนเนี่ย Kinger ก็ยังคอยบอก pomni เสมอนะครับว่าพยายามอย่าไปคิดถึงเรื่องนั้นเลย แถมในตอนสุดท้ายเนี่ยก็ยังพา pomni ออกจากนรกอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าหลายคนเมื่อรู้ความจริงของ Kinger แล้วเนี่ยก็คงน่าจะเปลี่ยนตัวละครนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวละครในดวงใจเยอะเลยนะครับ และก็อีกเรื่องที่ผมต้องพูดให้ได้เลยเนี่ยคือ Red Flag นั่นเองครับสำหรับใครที่รู้จักคำนี้แล้วเนี่ยอาการก็คงน่าจะเป็นหัวกะโหลกแหละครับและใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ Red Flag เนี่ยจะเป็นคำที่มักใช้นะครับในวงการภาพยนตร์แอนิเมชันและการ์ตูน ซึ่งไอ้เจ้าคำนี้เนี่ยจะใช้นะครับต่อเมื่อตัวละครนั้นพูดเป็นนัยว่ากำลังจะตาย ฟังไม่ผิดครับกำลังจะตาย ยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยนะครับในเรื่องโจโจ้เนี่ยก่อนที่ตัวละครอย่างคาเคียวอินจะตายนะครับเขาเนี่ยก็ย้อนความหลังของเขานะครับในตอนที่เป็นเด็ก แล้วก็พูดให้กำลังใจกับเพื่อนพ้อง สุดท้ายก็โดนัทดีๆนี่เองครับ ซึ่งในส่วนของทฤษฎีตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า Kinger เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เป็นนามธรรมในอนาคตก็ได้นะ เพราะว่าจากตอนนี้แล้วเนี่ยมันมี Impact มากๆครับ Kinger เนี่ยได้พูดให้แรงบันดาลใจ pomni มากๆเลยนะในตอนนี้ และเขาเนี่ยยังเปิดเผยความหลังของเขาอีกด้วย และจากการที่ผมชอบดูซีรีส์การ์ตูนและหนังแล้วเนี่ย ผมมีลางสังหรณ์นะครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Kinger เนี่ยจะกลายเป็นนามธรรม ต้องมีตัวละครหนึ่งตายนะครับเพื่อให้อีกตัวละครหนึ่งเจริญเติบโต ผมก็เลยคิดว่าแผนการของกูสเวิร์กเนี่ยคือการที่เธอนั้นทำให้เราชอบ Kinger ก่อน และทำให้เขากลายเป็นนามธรรมในตอนถัดๆไป ซึ่งไอ้การกระทำ red flag ของ Kinger เองเนี่ยมันจะเพิ่มอารมณ์ที่เราจะมีร่วมในจุดไคลแม็กซ์เยอะมากๆครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะคิดถึงสิ่งที่ตัวละครเคยทำมา และสุดท้ายแล้วเขาก็จากไป ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นทฤษฎีของผมนะครับ ที่ผมคิดว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นแบบนั้น ยังไงเนี่ยใครมีความคิดเห็นอะไรก็มาแชร์กันได้ด้านล่างเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเจาะจงเป็นพิเศษที่เราจะมาพูดถึงกันนะ เป็นหัวข้อต่างๆที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังมากกว่ายังไงก็ตามนะครับหากใครมีคอนเทนต์อะไรหรือจะพูดถึงหัวข้อไหนเนี่ยก็สามารถทิ้งความคิดเห็นไว้ด้านล่างเช่นเคยได้เลยนะครับ และก็ก่อนจะไปนะครับก็ขอโปรโมทอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ก็ตัวผมนะครับก็มี Discord ที่ชื่อว่าบ้านเอ็มนะใครสะดวกเนี่ยก็ไปนั่งพูดคุยกันได้เลยนะครับและจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือสมาชิกชาวเอ็มนั่นเองครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วมสนับสนุนการทำคลิปของผมโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วงั้นก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันในคอนเทนต์ The Amazing คลิปหน้านะ See ya ก่อนไปนะครับทุกคนสงสัยไหมว่า Bubble เนี่ยพูดว่าอะไร อ่าเดี๋ยวผมจะลองกด reverse แล้วกันนะครับ
ฉันรอจะทำให้เหล่าผู้ชมที่เป็นเด็กของเราเก็บปีศาจพวกนั้นไปฝันร้ายไม่ไหวแล้ว
อืมโอเคตามนั้นแหละ